ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีแล้วก็ ธรรมทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันสำคัญ ของศาสนาพุทธของเรา และ เป็นวันสำคัญ ของ ประสบนิกร ชาวไทยของเรา วันนี้ เป็นวันวิสาขปุรมี เป็นวันประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพาน พวกเรา ชาวพุทธ ทั้งหลาย เอาวันนี้วันเพ็ญเดือนหก ที่พระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้น สู่โลก เป็นวันตรัสรู้ ด้วยพระองค์เอง ด้วยอานาปานสติ เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ลำลึก ถึงพระ เมตตา ของพระพุทธเจ้าของพวกเรา พวกเรา จะน้อมบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา เพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมาก ของเราชาวพุทธ เมื่อเช้า ทางอำเภอสิรินธร แล้วก็ ช่องเม็ก นายกอบต.ช่องเม็กแล้วก็ หน่วยงานราชการ แล้วก็พ่อค้าประชาชน ได้ ทำบุญ นะ ตักบาตรใส่บาตร ก็มีพี่น้อง สองประเทศ ได้มาทำบุญครั้งนี้ โดยทางสปป.ลาวด้วย ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้ไปร่วม ทุกวันเพ็ญ ทุกวันเพ็ญ ทุกๆเดือนเป็นถนนสายวัฒนธรรม นะ ทำมา โอ้หลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่หลวงตาอยู่ คนเดียวนั่นนะ เนาะ ศาสนา เป็นเรื่องของใจ เป็นเรื่องของการปฏิบัติ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เข้าถึงเหตุแห่งทุกข์ เพราะใจนี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์ นะ ถ้าจะดับทุกข์ต้องดับที่ใจ ไม่ได้ดับที่อื่น ใจคือมหาเหตุ เพราะฉะนั้น การฝึกสติ อยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่นคือวิธี ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นั่นเรียกว่ามรรค ส่วนผล คือสิ่งที่เราได้รับท่านได้รับ คือความพ้นแห่งออกจากทุกข์นั่นเอง เรียกว่าการตรัสรู้ พระองค์ ได้นำธรรมะ หรือเรียกว่าคำสอน ของพระองค์ ตอนนี้ ชั่วโมงนี้ วินาทีนี้ ก็ได้ ครบ 2,566 ปี ฮะ คำสอน หรือพระธรรมนี้ไม่เคยล้าสมัย ฮะ ยิ่งสมัยนี้ ยิ่งสมควร ยิ่งสมควร นำศาสนาเข้าสู่จิตสู่ใจ ของมนุษย์ ให้มากที่สุด เพราะใจของคนถ้าขาดศีล ขาดธรรม ก็จะเป็นจิตใจที่แห้งแล้ง เต็มไปความโลภ โทสะ แล้วก็ราคะ เพราะฉะนั้น ความโลภ นะ ก็ลองคิดดูสิ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะ ความโลภ เข้าสิงสู่ใจของบุคคลใด มันจะไม่มีความปราณีเลย นะ ความโลภความโกรธความหลง นะ ต้องแก้ด้วยธรรมะโอสถเท่านั้น เพราะฉะนั้น ทานศีลภาวนา นั่นเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจาคะ ต่อไปก็เป็นปริจาคะ คือบริจาคตัวเอง ทานตัวเองนี่แหละ ฮะ นั่นแหละผู้ที่เข้าถึงศาสนา เมื่อทำลายตัวตนหมดสิ้นไป ความเห็นแก่ตัวก็หมดสิ้นไปด้วย ฮะ นั่นแหละผู้เข้าถึงศาสนาโดยแท้ เพราะฉะนั้น ทุกข์นะ สมุทัยนิโรธมรรคนะ นี่คือคำสอนนี่คือแก่นของธรรม นะแก่นของชีวิต จะบวชนานขนาดไหน กิเลสมันไม่กลัวพรรษา มันไม่ได้กลัวตำราไม่ได้กลัวคัมภีร์ มันกลัวนักปฏิบัติ นะ ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ นะ แต่ส่วนตัวเรา เฝ้าฝึกสติเจริญสติ นะ เพื่อให้พ้นออกจากทุกข์นี้ให้ได้ นั่นคือจุดมุ่งหมายของนักภาวนาทั้งหลาย ไม่สนโลก นะ โลกก็เป็นของโลกธรรมก็เป็นของธรรม ส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องของโลก ทุกวันนี้มันเอาโลกมาตัดสินธรรม ฮะ มันก็เลยยุ่งเหยิงกันไปหมด ฮะ
หลวงตามีคำถามมานะครับ
อ้าว
เป็นคำถามท่านโทรมาเองครับ ชื่อพระอานนท์สันตมโนอยู่วัด ไร่อ้อยอยุธยาครับคือท่านเริ่มปฏิบัติ อานาปานสติเมื่อช่วงต้นปีนี่ครับ แล้วมีความสงสัยว่า คนเราเกิดมาทำไมตายแล้วไปไหนอยู่เพื่ออะไรครับ
อ๋อ <coughs> เมื่อก่อนหลวงตาก็มีคำถามนี้แหละ ว่าเกิดมาทำอะไร เพราะว่า เห็นความเกิด เห็นความตาย เห็นความแก่ ก็พ่อถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม เราก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ก็เลยมาฝึก อานาปานสตินี่แหละ นะจึงได้รู้ ว่าเกิดมาตาย ฮะ เพราะเหตุของการตายก็คือการเกิด นะ ส่วนการเกิดมาทำไม สำหรับหลวงตาก็เกิดมาทำคุณงามความดีเกิดมาเรียนรู้ เกิดมาฝึกมาปฏิบัติ เพราะมัชฌิมาภพ หลวงตาคิดว่ามนุษย์เนี่ยเป็น ภพที่ ประเสริฐ คือมีครบบริบูรณ์ทั้งสุขทั้งทุกข์ นะ อยากเป็นอะไรก็สร้างเอาได้ก็เป็นมนุษย์นี่แหละอยากเป็นเทวดา อยากเป็นพรหมอยากตกนรก อยากเป็นอะไรก็เลือกสร้างเอา ทำเอานี่คือการเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่า มนุษย์ สร้างดีก็ไปทางสูงเป็นกุศล สร้างไม่ดีก็ไปอบายภูมิคือทางต่ำ เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์สำหรับหลวงตาแล้วถือว่าเป็นภพชาติที่ประเสริฐ ที่เลิศ เพราะเทวดาทำไม่ได้เหมือนพวกเรา จนวันหนึ่ง เราค้นหาตัวเองศึกษาตัวเองด้วยนำธรรมะมาปฏิบัติ เมื่อวาน ก็มีคนถามเหมือนกัน เรื่องนี้ หลวงตาก็ขอแจ้ง ที่ได้ข้อมูลว่า หลวงตาบวช3 ครั้ง บวชแล้วสึกบวชแล้วสึก3 ครั้ง เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดมาก ที่จริงหลวงตาบวช5 ครั้ง ไม่ใช่3นะ จำไว้ นะหาข้อมูลให้ครบหน่อย นะ เพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรดีๆไม่ต้องไปถามคนอื่นหรอกมาถามกูนี่ ฮะ ทำไมกูจะไม่รู้จักชีวิตกู จริงไหมล่ะไปถามคนอื่นมันจะไปรู้อะไร ฮะ หลวงตาในบวช5 ครั้ง ครั้งแรก บวชเป็นเณร นะ ก็ไปศึกษาเล่าเรียนปริยัติ เพื่อจะได้เป็นมหากับเขานี่แหละ นั่นครั้งแรก พอดีหลวงตาเป็นลูกคนโต น้องหลายคนแม่ก็เลยให้สึกมาเลี้ยงควาย เนี่ยครั้งแรก ครั้งที่สอง ยายตาย ก็เลยบวช เพราะหลวงตาเป็นหลานคนเดียวที่มีอายุครบ20บวชครั้งที่สอง ที่วัดพร้าวศรีสำราญตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ฮะ ครั้งที่สาม บวชที่วัดป่ากุง บวชเป็นเพื่อนหลาน ฮะ คือหลานมันติดยาหลานก็จังไร ถ้าลุงไม่บวชมันก็จะไม่บวชเขาก็เลยขอร้องให้บวชเป็นเพื่อนหลาน เนี่ยบวชครั้งที่สาม หลวงตาก็ไม่ได้เจตนาอยากบวชหรอก ฮะ พอดีบวช สึกไป เนี่ยครั้งที่สาม บวชครั้งที่สี่ อาจารย์ท่านอยู่คนเดียว ภรรยาบอกบวชเป็นเพื่อนอาจารย์หน่อยมีแต่ผู้หญิง บวช3 เดือน กูก็เลยได้บวช3 เดือนออกพรรษามากูก็สึกกูไม่อยากบวช นะ เนี่ยข้อมูลต้องให้ครบด้วยนะ จะมาเช็คประวัติกูนะ เช็คได้เลยถามกูเนี่ย กูสร้างวัดมาไม่ต่ำกว่า10 วัดตั้งแต่เป็นโยมแล้ว จำไว้ นิสัยหลวงตาเนี่ยนะตั้งแต่เป็นโยมแล้วมีแต่ทำบุญทำกุศล สร้างวัดสร้างวามีแต่ทาน นะ ไม่มี อย่าว่าจะทำความชั่วเลยไม่มี ขนาดเปิดร้านอาหารอยู่ระยอง กูก็ไม่กล้าขายเบียร์ ขายเหล้า เพราะเป็นอาชีพที่ไม่ดี เปิดร้านอาหารที่เชียงใหม่ ก็เจ๊งเพราะกูขายเหล้าขายเบียร์ไม่ได้ ฮะ จนต้องมาขาย ไปถามหลวงปู่ทองหลวงปู่บอกว่าขายของเก่าสิ กูก็เลยไปหาของเก่ามาขาย คือเสื้อผ้า แต่เสื้อผ้าที่เราขายเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่มียี่ห้อ เป็นของแบรนด์เนม นะ และทำเต็นท์รถเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขายเพื่ออยากรวย ขายเพื่อให้มีงานทำมีอาชีพทำ และเงินที่ขายได้ก็มีแต่เอาไปทำบุญหมด ชีวิตหลวงตามีแต่ทาน ไม่มีทางที่กูจะไปทำความชั่ว จำไว้ไปสืบดูได้เลย นะ อยากรู้จริงๆเดี๋ยวจะพาไปดู มาเลยจะพาไปดูตามรอยพระองค์เนี้ย เพราะฉะนั้น หาข้อมูลก็มาถามเนี่ยนะไม่ต้องไปถามคนอื่นหรอก จำไว้เด้อบวช5 ครั้ง จะได้ให้ข้อมูลถูก ฮะ จริงไหมล่ะ และนี่ก็ยุ่งไปถึงอุปชากู หาว่ากูบวช ปลอมบวชหรือเปล่า โอ้ยนะ ตลกหน้าดูเลยเนาะ คนคนหนึ่ง สร้างคุณูปการได้มากมาย นะ คนคนหนึ่งนะ สร้างแต่คุณงามความดี คนคนหนึ่ง มีแต่ให้ มีแต่ทาน ใครบริจาคเงินมากูก็ไม่เคยเก็บกูทานหมดเลย นะ จำไว้ แล้วมาหาว่ากูฟอกเงินนี่ไม่ใช่ฟอกหรอกกูทำลายเลยแหละ ฮะ เอามามึงจะเอามากี่พันล้านกูจะจัดการให้ดู เสร็จภายในแป๊บตาเลยกู ฮะ เนี่ย 3-4 ปีสร้างกุฏิ400-500 หลัง สร้างเนาะ แล้วเอาไปจำนองได้เปล่าก็เป็นของศาสนาไม่ใช่เหรอ บ้าหรือเปล่า เนาะ เพราะฉะนั้น ก็ อยากให้มีข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเด้อ อยากได้มาหากูนอนอยู่สัก 2-3 คืนเดี๋ยวมาคุยกันกูจะพาไปดู แล้วก็มีโทรไปหาภรรยาอดีตภรรยาหลวงตาด้วยอะไรวะ ไปยุ่งไปหมดเลยนะ จำไว้นะ อย่าไปยุ่งอย่าไปละลาบละล้วงขนาดนั้นเสียมารยาทมากนะ จำไว้ นะ วันนี้ก็พูดธรรมะ นะ ต้องพูดมาแล้วมันขึ้นเลยนะเนี่ย ฮะ จริงไหม แหมพูดว่านะ ก็มาอยู่กับกูสัก10 ปีก็ได้นะมาบวชอยู่เนี่ย นะเอาสายลับมาก็ได้ CIA อะไร นะ <coughs> คนทำความดีมันจะยากอะไรเนาะ ทำความชั่วมันแป๊บเดียวนะทำความดีมันยากเหลือเกินเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมหามงคล นะพวกเราก็ อย่าหาทุกข์หาเรื่องใส่ตัวเนาะหาแต่คุณงามความดี หาแต่สิ่งที่เจริญหาสิ่งที่ มันสบายใจก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นกรรมมูนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมใครสร้างกรรมอันใดไว้ย่อมรับผลของสิ่งนั้นๆวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมสาธุเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะยมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปรระโสยะธามณิโชติระโสยะธา อภิวาทนาสีริสะนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ